ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ไอ ดี Pass และระบบเติม วี ไอ พี และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อ รู้สึกแปลกๆนะ Oh my goodness ริวมอด Oh shit
ไม่นะลืมเปลี่ยนเสียงโอ้
โอ้ จะสี่หมื่นแล้ว โอ้ไหนละคลิป King Legacy ไหนวะ โอ้โห ล่าสุด สองสัปดาห์ที่แล้วโว้โว้โว้ ก็ยังไม่ได้ทำคลิป King Legacy ออกมาสักทีครับนะ โอเคล่ะ วันนี้ที่จะได้ดูเลยก็คือ King Legacy นะครับนะ แป๊บนึงนะ ปิดเพลงตรงไหนวะ <laughs> ปิดเพลงตรงไหนวะ อ๋อ นี่นี่นี่ โอเค เอ่อ ตอนที่เอ่อไม่ได้เล่นนานเนี่ยก็คิดถึงเหมือนกันนะ เกมแบบนี้นะ เออ ก็ตอนนั้นก็ติด ติด ติดเยอะมากเลยแหละ เออ หรือว่าเราจะไปหาสามดาบดีระหว่าง มาเที่ยวหรือหาสามดาบ เดี๋ยวเที่ยวสักพักแหละ เดี๋ยวค่อยไปหาสามดาบนะครับนะ โอ้ย แปลงร่างที่ลูกพ่อ skill นี้ใช้ตอนร่างเต็ม อ๋อ วี อ๋อสีขาว ก็ก็เทอยู่ มันเทอยู่มั้ง เอาสักคิดถึงเลยทีเดียว เดี๋ยวกลับไปเกาะเริ่มต้นดีกว่า แบบไปสุ่มผลปีศาจอะไรเงี้ย เออ ชื่อนะครับ เอ้ยหาผลต่อหนึ่งแล้วโอ้โห เขียวมาแต่ไกลเขินเลยทีเดียว What the fuck ติดตามมาทำไมอ่ะ Bro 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 What the hell เออ คนนั้นมีสามดาบแน่ สามดาบ สามดาบ ไอ้ปฏิของบัตรอยู่ ไอ้ปฏิของบัตรอยู่ หายไปเลย โอ้ยแต่เกลือ ก็เดี๋ยวไปดูก่อน อะไรขายมั้งเอ่ย สวัสดีครับ โอเปคาย What the hell Who the fuck are you man โอเค เบอร์ขอผลหน่อยไม่นะไม่ทันแล้วพ่อหนุ่ม โอ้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 
Tiger Mafia. Super kick. What's happening?
โอ้โหโอ้โหพวกข้าหัวเยอะๆทั้งนั้นเลยนะว่ะ โว้โว้โว้ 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 เซิร์ฟนี้ไม่เกิด โอเคเปลี่ยนเซิร์ฟ เจ้าเกิดยังเพิ่งตาย What the fuck พ่อได้ พ่อถ้าได้มังกรขอนะพ่อ พ่อฟินิกซ์นะครับพ่อพ่อไม่มี The fuck this is the fuck มีพ่อด้วยเหรอ โอ้ยาจี พ่อ พ่อของแท้ จีส เกิดไหมวะไม่เกิดอีกโอ้ หลายเซิร์ฟนะ หลายเซิร์ฟนะไม่เกิดสักทีว่า เอาเกิดแล้วเหรอเอาจะหาเจอเซิร์ฟเวอร์ ใจ
What the dog doing?
โอ้ยังคงความ ping อยู่เหมือนเดิม โอ้สุดยอด โอ้โดนโดนโดน เจ็บมาก โอ้โดนโดนโดนโอ้ มีมีเรือด้วย สุดยอดเลย อยู่บนเกาะมันจะเห็นไหมวะ ตอนนี้ผมรีเลือดอยู่ไง มันเล็งมาจริงด้วย โอ้จะตายจะตาย โอเค easy bro ได้อะได้ได้มาเนี่ยนะคุ้มไหมเนี่ยโอ้โหหามาตั้งนาน ไม่คุ้มมาคุ้มยังแรง เกมคีมา เอาอะไรมันอัญมณีมาสุ่มเลยดีไหมเออไม่รู้จะเก็บไปทำไม <laughs> เฮ้ย ฮะ what What เกมขี้แบบของแท้เลย What the fuck แล้วโอ้พีทว่ะ ก็ดีอยู่มั้ง รู้สึกพีทจะดีอยู่มั้ง มั้ง โอเคให้คนนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพนมพนม นี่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 กิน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  เฮ้ยมากินดิวะ ให้ให้ให้อร่อยอร่อย ทำไมมันไม่กินอ่ะว้าว The fuck? เออ กินซะ
เช้าแล้วสุ่มผลต่อดีกว่า เมื่อกี้สุ่มไปรอบหนึ่งก็เหลือสี่รอบใช่ไหม บู ขอสีม่วงอ่ะ อ่าให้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  อ้าวเรียบร้อยอด ไอ้นี่มีฮาคิด้วยเฮ้ยแย่งกันทำไมเอ้า อ้าวแล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วยนะ <laughs> เสือ <laughs> เสือที่โพสทำอะไรวะ เอ้ยเสือถือดาบด้วยเหรอ <laughs> คนที่ไม่มีพลังเราให้ไหมเออ เออผลผลแบบ ตัวทรง easy อ่ะไม่รู้ว่าผลอะไรอ่ะ ถึงมันจะกากก็เหอะ <laughs> ก็มีแค่นี้ไม่ได้ไปฟาร์ม gem อ่ะเออนี่ฉันรู้ว่านายไม่มีนี่ไม่เป็นไรหรอก เออ เออนั่นแหละ <laughs> ขี่แล้ว ยีราฟ ยีราฟ ยีราฟไล่ต่อคนอื้ออื้อ ยีราฟยีราฟมีซิกแพค What the โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO บ๊ายบายจ้า